วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่สดใส เพราะเรากำลังจะเอาใบ certificate ของพี่ตามมาให้พี่ตาม เพราะว่า พี่ตามเนี่ย ไม่ได้รับกลับมาด้วยแล้วก็เลยคราวนี้ที่จะไปต้าเหลียนก็เลยเอากลับมาให้ด้วยเนาะ
พี่ตามนี่คือ ชาวต้าเจียท่านแรก
ชาวต้าเจียท่านแรก น่ารักมากๆ <laughs> แล้วก็คือใบ certificate เนี่ยคือทุกคนอ่ะจะได้นะหลังจากที่เรียนจบแล้วไม่ว่าเราจะเรียนนาน1เทอมหรือ1ปี ตัวใบเนี่ยไม่สามารถให้ดูได้เพราะว่ามันเป็นเอกสารข้อมูลของเขา
อืม
ก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ที่ตามกันว่าการไปอยู่ต้าเหลียนมาครบ1ปีแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนอะ
แต่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ เพราะว่าพี่ตามกลับมาปุ๊บนัดเจอพี่ตามที่ไหน ที่ที่พี่ตามไปเรียนภาษาจีนเพิ่มเติมที่ไทย
ใช่ พี่ตามเนี่ยชอบ เรียนภาษาจีนแล้วก็บอกว่าเอ๊ะการไปได้ไปเรียนภาษาจีน1ปีเนี่ยเราพี่ตามไปเที่ยวหลายที่มากๆนะ
เหตุผลที่ไม่ได้รับใบ cert มาเพราะว่าไปเที่ยวนี่แหละเลยไม่ทันไปรับใบ
<laughs>
cert มา
ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวต่างเมืองหลายที่มากเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ตามอีกทีนึงว่าเอ๊ะพี่ตามไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
อืม
โอเควันนี้เราก็มาเจอพี่ตามนะพี่ตามคะเรียนมา1ปีเป็นยังไงบ้างที่ต้าเหลียนกลับมาแล้วที่เมืองไทย
สนุกดี
สนุกดี
ได้ไปเที่ยวด้วย
ไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวมากี่เมือง
ไปเที่ยวเยอะเลยนะ
เยอะ
ไล่ไล่แบบเยอะมาก ยกตัวอย่างไหม
อ่ะยกตัวอย่างหน่อย
ยกตัวอย่างเออไปชิงเต่า
ไปชิงเต่ามา
ไป เซินหยาง
เซินหยาง
ไปเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
ไปฮาร์บิน
ฮาร์บิน
ไปปักกิ่ง
ปักกิ่ง
แล้วก็ไปฮ่องกง
ฮ่องกงญี่ปุ่น
ใช่
ญี่ปุ่น <laughs> ไปเยอะมากคือแบบไปอันนี้คือไปเรียน1ปีแล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วตอนไปเรียนเป็นไงคะสนุกไหมยังยากไหม
สนุก ตอนไปครั้งแรกอะยากแต่ว่าตอนพอเรียนเรียนไปมันก็เริ่มเข้าใจ
ยาก อ๋อโอเคแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาเรียนจีนเพิ่มเติมด้วย
ใช่
เพราะว่ามีแผนจะทำอะไรต่อไหมเอ่ย
ก็ยังนะแต่กลัวลืมไง
ก็ลืมก็เลยมาเรียนต่อเนาะโอเคก็ประมาณนี้ตามขอบคุณค่ะเย้ได้
อืมได้ภาษาด้วย
certificate มาแล้ว